สวัสดีครับ มารีวิวหนังเรื่อง Maharaja หนังอินเดียปีที่แล้ว โอ้โหหนังเรื่องนี้ ผมเคยเห็นตอนมันออกมาตอน Netflix ออกมาใหม่ๆ เห็นคนดูกัน ผมก็ยังไม่ดู นะ คนดูและสรรเสริญเยินยอกันเหลือเกิน ที่สำคัญ เห็นเขาบอกว่ามันไม่ใช่หนังแอคชั่นหนังอินเดียมันต้องแอคชั่นถึงจะมันใช่ไหมดราม่าผมไม่ชอบ ผมก็อ่ะเก็บไว้ก่อน มาถึงช่วงเวลานี้ เอ๊ะหยิบมาดู ดูซิว่ามันเป็นยังไง เรื่องนี้ มันก็ดราม่าเหมือนที่เขาว่าแหละ มีแอคชั่นเล็กน้อย แอคชั่นของอินเดียมันก็เวอร์วังอลังการอยู่แล้วนะ แต่ที่มัน คาดไม่ถึงก็คือ การเล่าเรื่อง หนังเรื่องนี้นะ การเล่าเรื่องที่มันย้อนไปย้อนมานะครับ และ ตบท้ายด้วยเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆหักมุม ที่สะเทือนใจ การเล่าเรื่องนะ เขาเล่าเรื่องไม่เป็นเส้นตรง เล่าแบบย้อนไปย้อนมาทำให้เราเอ๊ะ เมื่อกี้หูยังแตกอยู่เลยทำไมรอบนี้ยังหนุ่ม แป๊บเดียวแก่ เราต้องมาติดต่อปะติดปะต่อเองว่าเฮ้ยตอนนี้เขาเล่าย้อนหลังนะ และเล่าย้อนหลังแบบสามกักสามเวลา เวลาปัจจุบัน เวลา ตรงกลางแล้วก็อดีต เริ่มต้นด้วย อดีต ที่ เขาเป็นช่างตัดผม นะ เขาขอลาหยุดเราเห็นเลยว่า เขาเป็นคนตั้งใจทำงานและไม่ค่อยลาหยุด ไม่หยุดเลยแหละ และเก็บเงินดีมาก เขาจะหยุดเพราะว่าเขาจะซื้อ เขาจะพา ไปทำธุระพาเมียไปทำธุระ ซึ่ง เขาจะเฉลยว่า ไปทำธุระอะไรตอนจบ ต้นกับ ปลายคิดดู ก็คือเนื้อเรื่องเดียวกัน ความจริงเอามาต่อกันก็จบแล้ว แต่มันไม่เซอร์ไพรส์ เขาใช้วิธีเอาต้นกับปลาย ซึ่งเนื้อเรื่องติดกันเลยนะ ไปอยู่ตอนจบกับตอนต้นเรื่อง โอ้โหพี่น้อง และดำเนินเรื่องยังไงรู้ไหม ให้เขาออกมาซื้อตุ๊กตา อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเมียเมียเขานั่งอยู่ ผมคิดว่าเมียเขาอยู่นี่ น่าจะไปเยี่ยมเพื่อนหรืออะไร หรือว่านั่งอยู่ในบ้าน ซื้อตุ๊กตาแล้วก็เอามาชูให้เมียดูอยู่ฝั่งตรงข้ามทางเมียก็บอกไม่เอาไม่สวย เป็นสัญลักษณ์บอกใบ้กันนะมือโบกแป๊บๆเห็นเมียอุ้มลูกอยู่ เขาก็เข้าไป ไปซื้ออันใหม่ มาชูให้ใหม่ เมียโอเคโอเค พยักหน้าเขาก็โอเคไปซื้อ ขณะที่ซื้อก็ ไปหยิบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เซรามิกอะ เป็นตุ๊กตาเซรามิก หยิบขึ้นมาบอกว่าจะซื้อ เจ้าของร้านก็บอกว่าไม่ถามเมียก่อนเหรอ เพราะว่าเจ้าของร้านก็รำคาญอ่ะหยิบไม่รู้กี่ตัวแล้วไปถามเมียตลอดเลย หยิบ อยู่แล้วตัวนี้ตัวสุดท้ายบอกจะซื้อ ไม่ถามเมีย แต่ขณะที่เขากำลังจะออกไป มีรถ บรรทุกคันหนึ่ง เสียหลักยางแตก เข้าไป ในบ้านที่เมียเขาอยู่ พุ่งเข้าไปเลยชนตึม ถ้วยกระเบื้องตุ๊กตากระเบื้อง ร่วง แตก เราเห็นแล้ว เขาอึ้ง เสร็จแล้ว ตัดมาในยุค น่าจะเป็น กลางเรื่อง น่าจะเป็นตรงกลางนะ ถ้าดำเนินเรื่องเป็นเส้นตรงมันจะเป็นตรงกลางตัวนี้ เขาอยู่กับลูกสาว ลูกสาวนี่มีอิทธิพลของเขามาก เขาเชื่อลูกสาวทุกอย่าง ลูกสาวนี่ เรียนไม่เก่ง แต่เล่นกีฬาโคตรเก่งเป็นตัวแทนโรงเรียน ไปแข่งระดับจังหวัดระดับอำเภอ ครูที่เป็น พวกคณิตวิทย์อะไรเนี่ยไม่ชอบลูกสาวเขาแล้วเพราะไม่ตั้งใจเรียน แต่ครูพละนี่โห โคตรชอบ เพราะถ้าเป็นพละเมื่อไหร่ล่ะเขา number one ของห้อง number one ของโรงเรียน ลูกสาวเนี่ย พอถึง เวลาอะไรอ่ะ มีวันหนึ่ง เขาคล้ายๆปูให้เห็นนิสัยของพระเอก ชื่อ Maharaja อย่าคิดว่าเป็นโอ้โหหนัง พระมหากษัตริย์ครองราชย์ไปโจมตีคนนั้นคนนี้ไม่ใช่ ชื่อเขา Maharaja เขาไปไหนเขาแนะนำตัวผมชื่อ Maharaja เขาจะแนะนำอย่างนี้ตลอด คนก็หัวเราะโอ้โหมึงจะปกครองแคว้นไหน เขาก็จะแซวมัน มีวันหนึ่ง เขา โรงเรียน เรียกเขา เข้าไปพบบอกว่าลูกสาวเขา ขโมยของ เขาบอก สวัสดีครับ ผมชื่อ Maharaja เขาจะแนะนำตัวตลอดจนเราก็น่าเบื่อ ผมเดินทางมาจากบ้านเป็นพ่อของคนนั้นคนนี้โซติ ชื่อลูกเขา เป็นพ่อของโซติเป็นเด็กดีเขาจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด ไม่ทำได้ยังไงโชติเป็นคนทำผอ.นั่นนี่ผอ.ก็บอกว่าโชติเป็นคนทำ มีคนเห็น ไม่ครับ ผมชื่อ Maharaja โชเป็นพ่อของโชติโชติไม่ทำเด็ดขาด เขามั่นใจลูกสาวเขามาก ไม่ใช่เขาไม่มีนิสัยอย่างนี้ ไอ้นี่ก็โมโหดิผอ.โอ้โหพูดไม่รู้จักไม่รู้เรื่องไม่รู้ฟัง ผมว่าผอ.โมโหที่หน้าเขากวนตีนนะ หน้าเขาเฉยจะด่ายังไงก็เฉย ก็แนะนำอยู่แล้วผมชื่อ Maharaja อย่างนั้นแหละผอ.ด่าไปด่ามา อยู่ๆลูกไม่ใช่ ครูพละ ดึงเด็กคนหนึ่งเข้ามาผอ.นี่ คน โชติไม่ได้เป็นคนขโมย นี่ขโมยคือคนนี้ ไอ้ผอ.ตบหน้าเลย ตบหน้าเลยทำไมถึงขโมยเอารูปให้ดูเอาคลิปให้ดูด้วยมีคลิปเป็นหลักฐานผอ.เห็นแล้ว จับผิดแต่ไม่ได้คิดอะไรผอ.ก็ทำไมต้องไปขโมยอย่างงี้เอาละเราได้ตัวขโมยแล้วกลับบ้านได้ผอ.บอกให้กลับบ้าน พระเอกไม่กลับ คนอื่นกำลังเดินกลับพระเอกไม่กลับ ดึงโชติมาผอ.คุณต้อง ขอโทษลูกสาวผมเมื่อกี้คุณยืนยันว่าลูกสาวผมขโมย ผมก็บอกกับคุณแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นขโมย คุณยังยืนยันว่าเขาขโมยทำให้เขาเสียความรู้สึกเสียหน้าไหม ตอนนี้ พอต้องขอโทษลูกสาวผมผอ.อะไรได้ขอโทษแล้วรีบไปหนีไปไม่เอาผอ.ไม่เอาอย่างเดียว ให้ยามให้อะไรอะ ยามมาดึงออกไป ดึงพ่อเขาเกาะ เสาไว้ เราให้เขาคล้ายๆฉากนี้เขาจะให้เห็นนิสัยอย่างหนึ่งของเขาคือ ถ้าเขาได้เกาะอะไรแล้ว ไม่มีทางที่มันจะหลุดมือ เขาเกาะเสา ไอ้พวกนั้น 4-5 คนมาดึงเขาอะ ไม่หลุดครับ เขาเกาะเสา เสาถล่ม เสาจะถล่มครับยังไม่ถล่มหรอก แต่โอ้โหเสาโยก กำแพงจะถล่มลงมาแล้วผอ.เห็นหยุด เข้าไปขอโทษ ลูกเขาจนได้ และเราก็เห็นว่านิสัยเขาเป็นอย่างนี้ เขาจะไม่ยอม เขาเป็นคนที่ยุติธรรม และหน้าซื่อๆงั้นนะ แล้ววันหนึ่งลูกสาวก็ต้องไป เก็บตัวเพื่อแข่งขันกีฬาไปเก็บตัวไปซ้อมในจังหวัด เขา จะต้องอยู่คนเดียว และเขา ลูกสาวเขาปลุกฝากฝังไว้เหลือเกินก็คือให้ดูแลลักษมีไว้ให้ดีลักษมีคืออะไรถังขยะครับพี่น้อง ถังขยะนั้นทำไมถึง สำคัญกับเขาต้องดูแลให้ดี ถังขยะคือสิ่งนำโชคของบ้านเขา เขาจะอาบน้ำให้มันทุกวันเหมือนคนคนหนึ่ง เหมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งของบ้าน เอาไปไว้อยู่ข้างใต้หิ้งพระ ไม่รู้พระหรือไอ้ความเชื่อของเขาอะ เอาไว้ตรงนั้น ตอนเย็นกลับบ้านต้องไปอาบน้ำให้ถังขยะขัด โอ้โห ทำไมเขาถึงสำคัญขนาดนั้น เขาก็เล่าให้ฟังว่า ถังขยะตัวนี้ เป็นสิ่งที่ช่วยชีวิต โชติไว้ ตอนที่รถ ตอนต้นเรื่องรถมัน ยางแตกเสียหลักชนเข้าไป แม่เขาตาย แต่ลูกเขาถูกถังขยะที่อยู่ข้างบน คว่ำออกมาทับ หินก็เลยไม่ทับเขา รอด เขาก็เลยบูชาถังขยะนี้เป็นเหมือนสมาชิก ในครอบครัว นำโชคให้เขา แต่ลูกเขาก็บอกงั้นด้วย พากันอาบน้ำให้ถังขยะนี้โอ้สองพ่อลูกมีความสุขครับครอบครัวนี้ พ่อเขารับปากจะดูแลอย่างดี ลูกก็ขึ้นรถไปรถทัวร์ รถของโรงเรียนนะ และฉากตัดมาเขาก็ทำงานตามปกติก็คือตัดผม ประมาณทุ่มกว่าเขากลับบ้าน เอากุญแจที่ หน้าประตูใต้ถังขยะแล้วก็เปิดประตูเข้าไป แล้วภาพตัดมาให้เห็นว่า งู อยู่ในต่าง เลื้อยเข้าไป เลื้อยผ่านคอเขาเนี่ย เขานอนหลับอยู่ตรงนั้น ทุกคนเห็นว่าเขานอนหลับ ขนาดงูเลื้อยยังไม่ตื่นโอ้โห แล้วข้าวของกระจัดกระจายทำไมไอ้นี่ลูกไม่อยู่แล้วไม่สนใจอะไรเลย นอนเมาแล้วมั้งเนี่ย เลื้อยออกหน้าต่างไป โดยที่ เขาไม่ตื่น แต่ขณะที่กำลังจะออกหน้าต่างงูหางสะบัด ทำ ของตกหล่นลงมาเขาตื่นขึ้นมา แล้ววันต่อมาเขาไปแจ้งตำรวจ แจ้งอะไรครับ ลักษมีหายไป เอ้า ลักษมีหายไป ถังขยะนี่นะ เขาบอกว่า ต้องตามหาลักษมีให้ได้ตำรวจ โมโหเลยตบหน้าเขาเลย บ้าเลยกูมีงานเยอะแยะให้ตามหาถังขยะ เป็นเราก็โอ้โหให้ตามหาถังขยะ มันอะไรวะ แต่เขาไม่ยอมเลย เขายอมควักเงินเก็บของเขาทั้งหมด 500,000 จ้างตำรวจ ให้ตามหาลักษมีของเขา โอ้โห และเราให้เห็นฉากหนึ่งก็คือ มีสสหรือคนใหญ่คนโตขี่รถหรูมาที่อู่ มาถึงนี่กลางเลย เข้าไปตบตีคนในอู่คนน้องคนนี้ เพราะ เขาเอารถมาซ่อมที่อู่ แล้ว พอเขาเอารถกลับ แว่นตาดำเขาหายไปแค่นั้น ตบตีคนในอู่ แล้วเราก็ให้เห็นว่า มีคนในอู่คนหนึ่งที่เขาเอารถไปส่ง โดนตบด้วยกำลังจะเอาไม้แทงเลย แต่ว่าเจ้าของอู่มาห้ามซะก่อน เราเห็นแล้วไอ้นี่ขนาดที่โดนแทงนั้น เขาเฉยๆไม่กลัวเลย โอ้โหนักเลงไว้นี่ เรารู้เลย ตอนเย็นสสกำลังกินเลี้ยงในผับ ในบาร์แห่งหนึ่ง เราเห็นแล้วไอ้นี่ขับรถมาจอด แล้วเข้าไปซัดสส และทีมงานเขา หมอบกระแต คอหลุด ต้องดามคอ เราเห็นอย่างนั้นโอ้โห แสดงว่าไอ้นี่ไม่ธรรมดา ถึงขนาดจัดการกับสส แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพระเอกเรายังคิดอยู่เลย ตัดไปตัดมาเขาก็มาเห็นพระเอกอีกอยู่ในสถานีตำรวจ ตำรวจไม่ทำให้เขา เขานั่งอยู่ในสถานีตำรวจรอให้ตำรวจไปหาทำให้เขา ตำรวจโอ้โหโคตรเซ็งแต่ละวันเขามานั่งอยู่ตรงเนี้ย รอข่าวจากตำรวจ แต่ว่า เขาก็ตัดสลับไปกับ ที่เขา <coughs> อะไรวะ ตรงกลางเรื่องเขาก็ตัดผมไป นี่สลับนะครับ ตอนที่เขามาแจ้งตำรวจเนี่ย หูเขาเจ็บ โดนผ้าพอกไว้ เขาแจ้งว่าถังขยะเขาหายไป อันดับแรกตอนเขาแจ้งตำรวจนะเขาบอกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อ Maharaja บ้านผมอยู่ตรงนั้นเลิกงานเท่านั้นเท่านี้ ผมกลับบ้านขับรถไปเจอกุญแจ เขาเล่าให้ตำรวจทุกคนฟังแบบนี้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ขนาดเราคนดูยังน่าเบื่อเลย ตำรวจเซ็งเลย ให้เราเหตุการณ์ทีไรเริ่มต้นตั้งแต่ผมชื่อ Maharaja แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ย เขาถูกทำร้ายมีคน3 คน มาทำร้ายเขา แล้วก็ขโมยลักษมีไป เราเห็นอย่างนี้ แล้วอยู่ก็ตัดให้มาเห็นเขาตัดผมธรรมดา ทำไมเขายังมาตัดผมวะ ที่แท้มันเป็นตรงกลางเรื่อง เขาตัดสลับมา แล้วก็ตัดสลับตรงต้นเรื่องด้วย ต้นเรื่องคืออะไรโจรครับโจรบุกบ้านเศรษฐี บุกบ้านเศรษฐีโจรพวกนี้ถ้าใครเห็นหน้าเขา ฆ่าทิ้งเลย มีโจรสองคน เจอหน้าเขาเขาฆ่าทิ้งและส่วนมากก็ฆ่าทิ้งด้วย ขโมยทองเอาเงินอะไรทุกอย่างกวาดเรียบ จับไม่ได้ โจรสองคนนี้ ทุกครั้งที่ปล้น เขาจะกิน ข้าวที่บ้านนั้นก่อน ผูกมัดไว้แล้วก็ทำกับข้าวอะไรกับปลาของบ้านกินให้เสร็จอิ่ม แล้วค่อยกลับแล้วค่อยฆ่า ดูสิ อันนี้แต่ต้นเรื่องนะแต่เอาไว้ตรงกลางๆเรื่อง แต่ความจริงถ้าเราเอามาเรียงใหม่มันจะอยู่ตรงต้นเรื่อง แต่โจรพวกนี้ มีลูกมีเมีย ที่แบบมีความสุขดี เราเห็นว่าเบื้องหลังของโจรพวกนี้ อยู่กับลูกกับเมียมีความสุข ลูกอยากได้อะไรซื้อให้ พอดีลูกอยากได้สร้อยคอ ตัวเล็กๆเลยนะลูกเนี่ย ก็พาไปซื้อ สร้อยคอทองคำ เมียบอกไม่มีตังค์ ไอ้โจรมันมีมันได้มาเยอะแล้วไงมันรู้ มันเก็บไว้ตรงนั้นตรงนี้ มันบอกไม่เป็นไรซื้อให้ลูก นะ แล้ววันเกิดลูกวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดลูก เขาก็ไปรับทอง ที่สั่งให้ลูกอันนี้เขาตัดมา ทางนี้นะ ไปรับทอง รับเสร็จแล้วใส่ในกระเป๋า โทรหาเมียเมียบอกว่านี่คุณหนวดเขาคุณลุงลัง ไปโกนหนวดหน่อย เวลาวันเกิดลูกจะได้ถ่ายรูปอะไรจะดูดี เข้าไปตัดผมที่ร้านพระเอก เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับโจรละ ตัดไปตัดมา พระเอก อะไรอะแบตเตอรี่หมด ไปเปลี่ยนถ่าน ผมก็คิดอยู่เฮ้ยแบตเตอรี่ มันไม่มีสายไฟเหรอแบตเตอรี่หมดครับพี่น้องไปซื้อ ไอ้นี่โทรมา บอกว่าเฮ้ยตำรวจกำลังตามหาพวกเราลงหนังสือพิมพ์นะ ว่าเฮ้ย เราปล้นเนี่ยชักจะ เขารู้แล้วว่ามันอยู่แถวเรา เขาจะรู้ว่าเราเป็นขโมยเป็นโจรไหม ไอ้นี่ก็ มันไม่มีใครในร้านไงมันก็พูดได้ ไม่ต้องเป็นไร เขาไม่รู้หรอกว่าเราปล้น พอหันกลับมาพระเอกยืนอยู่นั้น ความจริงพระเอกไม่รู้หรอกว่าเขาพูดอะไร แต่นี่ระแวงแล้ว ว่าพระเอกต้องเป็นคน ได้ยินแน่ๆ จะมาจัดการพระเอก แน่ๆ แล้วพระเอก แล้วก็โกนหนวดไปก็มองหน้าพระเอก แล้วก็กลับบ้าน ถึงงานวันเกิดลูก จัดงานวันเกิดอะไรอย่างดี ถึงเวลาจะเอาทองให้ลูก เอ้าไม่มีทอง ทองอยู่ไหนวะ ที่แท้เขาเอาไปวางไว้ที่ ร้านตัดผมพระเอก นี่ก็ตัดสลับกับ พระเอก เข้าไปในร้านอยู่ในตำรวจนะ เราเห็นว่าพระเอกโหดมาก เก่งการต่อสู้ ไอ้นี่หลังจากเข้าไปตบสสแล้วพระเอกตามไอ้นี่ไป นี่เขาตัดสลับมาอีกนะ ตามไป ที่แท้ ไอ้นี่เป็นหนึ่งในโจร ที่เข้าไป ทำร้ายพระเอก เนี่ยที่เรารู้กันอย่างเงี้ย นะ จัดการเลย จัดการโจร โอ้โหเราเห็นแล้วว่าโหดมาก เรียบร้อยตาย ตัดมา ไอ้นี่ เดินไป จะเดินไปหาพระเอกเพราะว่า ลืมทอง ขณะที่กำลังจะไปเอานั้น ตำรวจมา ตำรวจเดินตามหลังพระเอกมา เฮ้ย ไอ้นี่ตัดสินใจไปแล้วว่าพระเอก Maharaja จะต้องไปแจ้งตำรวจแล้วก็พามาจับเขาแน่นอนเพราะเห็นทองแล้ว แต่ไม่ใช่ครับ ความจริงแล้ว Maharaja มาต่างหาก ไม่ได้เกี่ยวกับตำรวจเลย แต่มาถึงปุ๊บ ตำรวจจับพวกนี้ แล้วก็ฆ่า ลูกสมุนอีกคนเขาตาย เขาถูกจับมองหน้าพระเอกเลยแค้นพระเอก ออกมาก็จะจัดการมึง แล้ว เรื่องราวดำเนินไป พร้อมกันอะไรครับ ตำรวจอยากได้เงิน500,000ไง ต้องไปหาถังขยะลักษมีให้ได้ เขาก็มันหาไม่เจอถังขยะเก่าๆ เขาก็เลยไปสั่งทำ นะ สั่งทำ แล้วก็มันใหม่ไงก็ต้องทำให้มันเก่า ทำบุบๆแล้วมีรูปถังขยะด้วยก็เคาะบุบตุบตุบตุบให้มันบุบตามที่ ในรูปเลย แล้วยังไงต่อรู้ไหม และต้องหาคน ที่จะเป็นโจร ขโมยถังขยะ แล้วก็นัดพระเอกมา อันนี้เขาตัดสลับไปอีก ตอนที่พระเอก ยังไม่เป็นอะไร ดูสิ เราเวลาช่วงเวลามันไปอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไปข้างหน้าแล้วก็กลับย้อนหลัง พระเอก ล็อกบ้านล็อกอะไร ไอ้คนโจรบอกว่า ดูประจำเลยไอ้นี่กลับบ้านมาทุ่มกว่า มานั่งรอเลยไอ้โจรที่ออกจากคุก จัดการพระเอกให้ได้ บังเอิญ วันนั้นลูกสาวพระเอก จะต้องกลับจาก การเก็บตัว โทรหาพ่อ พ่อซื้อรองเท้าไว้ให้หน่อยรองเท้าหนูพัง พ่อแวะซื้อรองเท้า ก็เลยกลับบ้านช้าเพราะต้องเลือกรองเท้า ให้ลูกลูกส่งรูปมาทางโทรศัพท์ มีรูปมียี่ห้อมีต้องเป็นสีแดง ดูทั้งร้าน ไม่มีสีแดงก็เลยเอาสีน้ำเงินไว้ให้ แต่ลูกกลับมาแล้ว ลูกมาปุ๊บอาบน้ำแต่งตัว ไอ้พวกโจรพวกนั้นรออยู่ในบ้าน จัดการลูก ข่มขืนด้วย นะตีลูกพระเอกตีแบบ อย่างหนักหน่วงเหมือนแค้นกันมาหนัก ตีตีตีเสร็จแล้วเอาลูกน้องสองคนไปข่มขืน ลูกครับ ข่มขืนหลายรอบเลย คิดว่าพระเอกไม่มาแล้วอ่ะ ไอ้นี่ก็บอกทำไมไม่มาเหมือนกัน ปกติมันมาตรงเวลา ก็ไปซื้อรองเท้าไง นะ พระเอกกลับมา แล้วก็เห็นลูก ซึ่งถูกข่มขืน เสียใจมากพาไปโรงพยาบาล อาการสาหัส แล้วก็ ลูกเขาบอกว่า หลังจากพอจะพูดได้นะ เขาอยากจะเจอไอ้เนี่ยเพื่อที่จะมาคุยกันว่าถามเขาว่าทำไมถึงทำแบบนี้ พ่อไปตามให้หน่อย พ่อเขาเลยกลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทุบหัวตัวเองเข้าที่หัวเราถึงได้เห็นหูเขา พอกผ้า หลังจากนั้นเขาก็ไปแจ้งตำรวจว่าลักษมีหายไป ซึ่ง ความจริงลักษมีไม่ได้หายไปไหนหรอกเขาพูดไปเอง เขาเอาไปทิ้ง เขาวางแผนในหัวเขา ตำรวจก็สืบไปเขาอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนทำแค่เขาแค่ตามตำรวจไปแค่นั้นเอง และคนที่ทำก็คือไอ้คนที่ทำถังขยะนั่นแหละ หนึ่งในนั้น แล้วเราดูตำรวจเป็นผู้ร้ายเลยนะเรื่องนี้ ตำรวจอยากได้เงิน500,000แค่นั้นเองที่ช่วยเขา ไปไปมามา ตำรวจ ทำถังขยะไปด้วยสืบไปด้วยครับพี่น้อง เราเพิ่งรู้เฮ้ยตำรวจกำลังทำงานให้เขาอยู่ แล้วก็รู้ด้วยว่าคนข่มขืนก็คือไอ้คนที่ทำถังขยะเนี่ย แต่เรื่องราวเซอร์ไพรส์กว่านั้น หลังจากเจอทุกอย่างจับแล้ว ให้พระเอกจัดการไปฆ่าเลย ตำรวจปล่อยให้พระเอกฆ่าด้วย เสร็จแล้ว ตำรวจก็บอกว่านี่ไอ้ตัวสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้นะตึกร้าง ไม่ใช่ตึกร้างตึกกำลังซ่อม ตึกกำลังสร้างใหม่ เขาก็ไปหาสู้กัน เปลี่ยนกันทุบอะ ขณะที่เขากำลังจะ พระเอกชนะนะกำลังจะฆ่าเนี่ย เขาบอกให้หยุดไอ้โจรคนนั้นบอกหยุดหยุด ก็คุยกัน ว่าแกทำให้ฉัน เข้าคุก ฉันก็ต้องแก้แค้น จัดการกับคนที่แกรักมากที่สุด พระเอกเห็นหน้ามัน รู้เลยว่าเฮ้ย ไอ้นี่คือคนที่มันกำลังจะเอาทองไปให้ อึ้งอ่ะ แล้ว ก็พาลูกมา เพราะลูกบอกว่าอยากเจออยากถาม ว่าทำไมถึงทำกับเขาอย่างนี้ ลูกก็มาคุย คุณจะต้องเสียใจมากที่สุด คุณจะไม่มีวันเป็นสุข เอาทองของคุณไป คุณอยากได้นี่ใช่ไหม ลูกสาวก็เลยเอาทองให้ แล้วก็เดินกลับมา ที่แท้ ทองที่เขา ทิ้งให้ ก็คือทองที่แกจะเอาไปให้ลูกสาวตอนเด็ก ลูกคนนี้ คนที่แกข่มขืนคนที่แกทุบตีคือลูกสาวแก ซึ่งตอนที่ ถังขยะมาครอบรถคว่ำ ลูกสาวรอดนอกนั้นไม่รอดลูกพระเอกไม่รอดแต่พระเอกเป็นคนเลี้ยงเอาไว้ โอ้สะเทือนใจมากตอนนี้ เป็นอะไรที่ หักมุม อันนี้เล่าย่อๆความจริงแล้วรายละเอียดมัน หนังมันดีกว่านี้เยอะดราม่า แอคชั่นนิดเดียว แต่ทำให้เราตราตรึง สุดยอดพี่น้องหนังเรื่องนี้ Maharaja เป็นหนึ่งในหนังอินเดียที่ มียอดวิวทาง Netflix ดีมากๆเขาบอกช่วงที่มันออกใหม่ๆ ผู้คนสรรเสริญเยินยอ เหมาะอย่างยิ่ง ที่จะดู และดูอย่างใช้สมองไปด้วยนะ ปะติดปะต่อเนื้อเรื่องตลอด ทำไมเขาไม่เรียงลำดับเวลาไปเลย มันจะไม่ท้าทายทางอินเดียจะเป็นอย่างเงี้ย สุดยอดยกโป้ให้เลยหนังเรื่องนี้ให้คะแนน10 เต็ม 10 ไปเลย ไม่มีส่วนไหนไม่ดี ไม่รู้สึกถึงความน่าเบื่อรำคาญเลย สักตอนขนาดเป็นหนังดราม่านะ สุดยอดพี่น้อง แนะนำให้ดูครับ ถ้าใครดูแล้วคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไท ใจบันเทิงด้วย สวัสดีครับ